ทุกคน วันนี้ผมก็อยู่กันที่แหลมกระทิงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะไปดูกันว่าแหลมกระทิงมันมีหญ้าขึ้นแล้วยัง หลังจากที่โดนไฟเผาไว้วันก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะถึง เราก็จะไปหาหอยกันด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่าแหลมกระทิงเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็จะได้หอยบ้างไหมนะครับ ลองไปดูกันนะครับทุกคน ไปดูไปชมพร้อมๆ กับผมได้เลยครับ ว่าวิวจะสวยเหมือนเดิมไหมนะครับ
ทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่แหลมกระทิงกันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะไปดูว่าที่แหลมกระทิงเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่โดนไฟไหม้ไป 2 วันนะ โอ้ 2 เดือน ก็อยากจะไปดูว่าสภาพพื้นที่มันหญ้ามันจะขึ้นแล้วยังนะฮะ ใช่ไหมทุกคน ไป ครับ แต่ว่าบ้านนู้นดีว่ามันสะดวกกว่า ไปเลย ร้อนนะครับทุกคน บรรยากาศไม่ค่อยอำนวยความสะดวกหน่อย บ้านเขา ตอนนี้เราก็มาหาหอยกันที่ทางผ่านของแหลมกระทิงนะ จะถึงแหลมกระทิงแล้วนะครับ ทุกคน อยู่ฝั่งนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็เห็นหอยนางรมหลายตัวนะครับอยู่ที่นี่ ส่วนน้ำมันก็โคตรแรงสักหน่อยนะครับ ผมเปียกหมดแล้วครับทุกคน นั่นแหละอันใหญ่เลย นี่ก็เป็นวิถีชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งของคนที่ไม่มีอะไรจะกิน โอ้ย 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 ตาก เล็ก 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 เรียกมาเลยอ่ะ ได้กินเรียกกันไม่ได้ ไป ทำไงอ่ะทีนี้ ทิ้งไหม
ทิ้งเนี่ย
ทิ้งไหนดีอ่ะ เรียบร้อยนะครับทุกคน เนี่ยเราก็จะไปแหลมกระทิงกันแล้วนะครับ นู่นอยู่เนาะ จากการหาหอยแล้วก็ไม่ได้กันเลยนะทุกคน <laughs> แต่ว่าก็ได้กินสองสามคำแล้วนะครับผม เนี่ยไปเล่นตุ่มกันลุย โอ้ ทุกคน ตอนนี้คือผมถึงมาแล้วนะครับ ที่หาดที่แหลมกระทิง หญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ภายใน 2 เดือน แต่ก็มันยังมีรอยไฟไหม้อีก เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในนะครับทุกคน
อยู่ชั้น 1 อยู่ทางเข้าเลย
ครับ คือมองจากฝั่งนี้คือเห็นวิวฝั่งนู้นได้ดีนะ
แต่เขาเลี้ยงอยู่แจ๊กๆ มั้ง แต่ว่า
แหลมพรหมเทพ จุดกังหันลมนะครับ แล้วก็นู่นหาดยะนุ้ยนะ
ได้ ได้
หาดในหาน
เออ เดี๋ยว ยะนุ้ย เดี๋ยวให้เบอร์ไปไหน มึงตัวไปไหน
ในหานนะครับ
โอเค โอเค
ไป เราก็เดินกันต่อ ใกล้ถึงแล้วตอนนี้นะ โอ้ ดูครับ ได้ไกลแล้วเนี่ย
แก่ไก่ เอาเบอร์มาที่แก่ไก่นี่ เดี๋ยวให้กาตัวไป ไม่ถือของแอแล้วมันนะ
ว่าอยากจะยอมแรกๆ นะ แต่มันเริ่มร้อนครับทุกคน เกือบ 4 โมงเย็นตอนนี้อะ มาตั้งแต่บ่าย 2 นะ ป่านนี้ไม่ถึงดีนะ
มันหลกจริงเลย ไม่ใช่ครับ กูดน็อตเบล
นะ รอยเนี่ย
โอ้ นี่ อันนี้แหลมติง
ไฟไหม้ ใช่
นี่แหลมติงเหรอเนี่ย
ยังไม่ถึงที่ อีกฝั่งหนึ่ง ไปกันต่อ ได้แผลนิดหน่อยนะครับทุกคน แหกแหก ล้มลงเมื่อกี้ ดีไม่ตกหน้าผาไปนะ
ไกลไกล
ล้มไปแล้วเมื่อกี้ครับ <laughs> เกือกไม้ดอก <laughs> เว้นนั้น หน้าผาชันมากนะครับ แต่เราก็ต้องเดินไปฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ หญ้าขึ้นมาแล้วนะทุกคน รอยที่โดนไฟฟ้า โดนไฟเผาวันก่อนนะครับ หญ้าก็เริ่มงอกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับใกล้จะถึงแล้ว นี่ครับ หญ้าหอกไปแล้วทุกคน ถึงแล้วครับ แต่อีกไกลอีก เหนื่อยนะ เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศ
โอ้ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลย
ร้อนใช่ไหม
อย่าราดลงไปเลย อย่าราดลงไปนี่ นู่น
ขี้แตกกันแล้วบอกให้ ไปกันต่อครับทุกคน
ไม่ถึงที่ ไม่ถึงที่
ยังแค่ครึ่งทางอีก
นี่แค่ครึ่งทาง
นู่นอีกนะฮะ อยู่อีกลูกนึงนะครับทุกคน
ไปกันต่อ
อย่าตกลงไปนะครับ ควันหักกันไปแล้ว ทางลัดนะ ชันไหมครับ ชันไหมครับ โอ้ หญ้าสีเขียวกลับมาแล้วนะครับ หญ้าสีเขียวกลับมาแล้วครับ ยังครับ น่าจะไม่มีใครมาเที่ยวเลยหลังจากที่โดนไฟไหม้ไปนะ เห็นร่องรอยยังเหมือนเดิมอยู่นะครับทุกคน อีกนิดนึงครับทุกคน เดินต่อ ไม่ใช่เชือก ไม่ใช่นะ เชือก เราไม่ใช่ ทุกคน มา ใกล้จะถึงแล้วครับ อยู่ที่เขา อยู่ที่แหลมพรหมเทพนะครับ เฮ้ย มัว
แหลมกระทิง
อยู่ที่แหลมกระทิงนะครับทุกคน ถึงแล้ว แหลมกระทิงที่โดนไฟไหม้วันก่อน ถึงแล้ว แหลมกระทิงครับ เย้ ถึงสักที แหลมกระทิงของฉันวันนี้ เย้ แหลมกระทิงถึงแล้วสักที ไม่พาไปเลย นี่นะครับ ก็หญ้าที่เคยหล่นเผานะครับ หลบมาเหมือนเดิมแล้วนะ มันอาจจะไม่มาก แต่ก็มันก็หลบมาแล้ว เริ่มหลบมาทีๆ แล้ว โอเค แค่นี้มานะ เอา